สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็มากับเมนูของตำถาดรสเด็ดนั่นเองในทุกคนดูนะถาดมันใหญ่มากๆนะก็คือผมต้องขยับออกมาหลังกล้องพอสมควรแล้วก็ในถาดนี้นะครับก็จะมีส้มตำนะครับก็มีผักมีแคบหมูมีหมูยอมีไข่ต้มนะครับมีวุ้นเส้นและก็มีกุ้งเผาใช่แหละกุ้งเผาเอาละครับทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วไปดูกันเลยไปดูกันเลยไปดูกันเลย เราจะเริ่มจากตรงไหนดีทุกคนอ่ะเริ่มจากแคบหมูก่อนแล้วกันเราจะจิ้มกับส้มตำนี่เราก็แบบ กินไม่ค่อยเป็น <laughs> กินยังไงแบบ ไม่รู้ต้องกินกับอะไรอ่ะแคบหมูก่อนนะ กรอบ กรอบมาก เส้นกินกับ ส้มตำ เนี่ยผมเป็นคนหนึ่งชอบกินหัวกุ้งนะทุกคน ตรงนี้ นี่ นี่อีก เนี่ยตรงนี้มันเป็นไขมันอะเออไม่ใช่ไขมันหัวกุ้งนั่นแหละ โอ้ยเสียดายไข่กุ้งอะต้องกินทั้งขามันเนี่ย เนี่ย มา เราต่อเลยทุกคน นี่เลย แล้วก็ เส้นนี้โอ้โหเยอะ นี่กินผักละ นี่นะ อุ้ยหมูยอ ผมว่าตัวเอกเนี่ยน่าจะเป็นส้มตำนะทุกคน เพราะว่ามันจะมีรสชาติมากกว่าไง ส่วนที่เหลือเนี่ยน่าจะเอาไว้กลับนะครับ ไข่ต้มด้วย ชอบหมูยอ หมูยอมันนุ่มนิ่มดี โอ้ โหต้องกินเส้นจิ้มน้ำ ว้าว ผมแมงวันมา กินผักด้วยนะ กินกุ้งต่อ ผมว่ามันก็เข้ากันอยู่นะทุกคนแต่ละอย่างมันกินรวมๆกันอะ ได้หลากหลายรสชาตินะ นี่ น้องหมาอยู่ด้านหลัง ผมเส้นนี่แบบคำใหญ่ตลอดเลย มา รสชาติก็แบบเด็ดอยู่นะส้มตำอ่ะ นี่ทุกคนผมจะเอาแต่ละอย่างมารวมกันนะนี่แหละ รวมกันแล้วก็กินพร้อมกัน มีกุ้งด้วยนะในนี้ อ๋อ รสชาติใช้ได้แต่เต็มปาก เผ็ดด้วย เต็มปากเต็มคำทุกคน เนี่ยหมูยอ ว้า เด็ดมากเด็ดมากทุกคน โอ้โห จุ้งจุ้ง แคบหมูต้องกินกับส้มตำ ผมมันเข้าได้มันเข้ากันได้ทุกคน รสชาติที่ลงตัว โด โอ้ แมว เอาละน้องหมามา น้องหมามา อย่าโอ้โหเรากินไข่ไปแล้ว1 ฟองครึ่ง โหส้มตำจะหมดแล้วทุกคน เอาละครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บอกเลยว่าแน่นมาก แน่นจริงๆ ฝนตก